ตอนนี้เราก็ปรับแต่งนาวาร่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสริมแหนบ 20 มิลเข้าไปข้างละ 3 แผ่นนะฮะ ชุดนี้รับน้ำหนักได้ถึง 3 ตันครึ่งเลยครับ เพราะว่านาวาร่านั้นเขามีแหนบกระดานมา 1 แผ่นแล้ว แหนบกระดานของเขานี่แทบจะบอกว่า น่าจะ 18 มิลได้หรือเปล่า หรือว่า 20 มิลไม่แน่ใจไม่ได้วัดนะครับ ซึ่งแหนบเขามีแหนบหนามาแล้ว 1 ตัวนะครับ เราก็ทำการเซต แหนบให้ใหม่ด้วยนะครับ เนื่องจากแหนบลูกค้านั้นมาตอนแรกนั้นชิดกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะจัดให้เหลือช่วงเด้งให้นะฮะ ข้างหลังก็จะมีช่วงเด้งให้ประมาณนี้ครับ 1 นิ้วนะครับ นี่ฮะแหนบจะอยู่ประมาณทรงนี้เลยนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 3 ตันกว่าๆก็รับได้ครับ คันนี้เป็น นาวาร่าโฟวินนะครับนี่ฮะนาวาร่าโฟวินซึ่งเขาทำเพลา มาอยู่บนแหนบนะครับโอ้โหตอบโจทย์มากเลยอย่างนี้ ถ้าเป็นรถอีซูซุหรือ โตโยต้านี่ต้องบอกว่าขายดียิ่งกว่านี้แน่นอนครับนะฮะเพราะว่ามีใครๆหลายคนที่อยากจะนำรถโฟวินเนี่ยนะฮะหรือว่าขับเคลื่อนล้อหน้าได้เนี่ยเอาไปใช้งานอยู่แล้วแต่ว่าเนื่องด้วยตัวรถเขาสูงนะครับก็ต้องเอามาปรับแต่งกันนะฮะแต่ว่าสำหรับนาวาร่าเนี่ย ดูดิฮะ เขาไม่ต้องปรับแต่งอะไรเลยนะครับ ใส่ยางหน้ายางหลังเบอร์เดียวกัน นะฮะเสริมข้อเข้าไปเสริมแหนบเข้าไปก็วิ่งงานได้แล้วและรถไม่สูงด้วยนะครับมาดูทรงแหนบทางด้านหน้ากันนิดนึงนะครับทรงแหนบทางด้านหน้าก็จะห่างอยู่ประมาณนี้นะครับนี่เราใส่ลูกยางเก่าของลูกค้าไปนะฮะ นี่ฮะเปิดช่วงเด้งให้นะครับก็จะไม่แข็งนะครับไม่แข็งกระด้างจนเกินไป นะฮะใส่โช้ค อามาด้านะครับ แกน 20 มิลเข้าไปด้วย ลูกยางนั่งเพลาก็ไม่ได้ตัดให้นะครับซึ่งลูกยางของตัวนาวาร่าเนี่ยเขาสามารถที่จะยุบได้นะฮะยุบตัวได้ลูกยางเขาไม่ได้เป็นลูกยางตันนะครับ สามารถที่จะยุบตัวได้ระดับนี้3 ตันครึ่งใส่ได้แน่นอนครับมีช่วงเด้งให้ทั้งซ้ายและขวาเห็นไหมครับ แจ๋วครับไม่แข็งนะครับ แต่ถ้าถามว่าเวลารถตัวเปล่าเนี่ยวิ่งอาจจะมีกระด้างมากกว่าเดิมไหมนะครับถ้าเกิดว่ามีการตกหลุมเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะความกระด้างย่อมมีแน่นอนเพราะว่าช่วงจุดยืดหยุ่นเขามีได้แค่นี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเขาเสริมแหนบมาน้อยนะครับยืดหยุ่นได้เยอะ แต่ตอนนี้เสริมแหนบเยอะแล้วนะครับเสริมแหนบที่สามารถที่จะเอาไปรับน้ำหนักได้ถึง3 ตันกว่าเนี่ยนะครับเวลาตกหลุมแล้วเนี่ยช่วงยืดหยุ่นก็จะเหลือน้อยลงเนื่องจากแหนบกระดานชุดล่างเนี่ยเขาจะแข็งนะครับ อาจจะมีความกระด้างเพิ่มขึ้นแต่สิ่งที่เราได้มาคือการบรรทุกได้มากขึ้นแน่นอนนะครับอ่ะให้ดูอีกรอบนึงนะครับรถก็จะอยู่ประมาณทรงนี้ครับแถมแถมแถม โอ้โห นะฮะโฟวินนะครับแต่แลดูเหมือนตัวเตี้ยใช่ไหม <laughs> ใช้ได้ไหม สวยนะครับอ่ะโอเคขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับวันนี้มาเสริมแหนบที่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเสริมแหนบนะฮะก็ติดต่อมาที่อู่ปาริชาตเพลาลอยได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเสริมแหนบรถตัวเตี้ยรถตัวสูงหรือว่าจะเป็นรถโฟวิน นะฮะอยากใช้แหนบ 20 มิลไม่ว่าจะตรงรุ่นหรือไม่ตรงรุ่นก็บอกเราได้นะครับเราสามารถดัดแปลงใส่ให้ได้ครับและผมมีรับประกันแหนบหัก1 ปีนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ใช้รถแล้วถ้าเสริมแหนบจากร้านผมไปนะครับถ้ามีโอกาสแหนบหักขึ้นมา กลับมาให้ผมครับ ให้ผมดูแลให้ผมเคลมให้ฟรีเลยนะครับ อ่ะโอเคแหนบจะอยู่ประมาณทรงนี้ครับสวยงามพระราม 8เลยถึง แถม เป็นรถบรรทุกวัวนะฮะรถเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความหนักพอสมควรดังนั้นในการเสริมแหนบนะฮะเราก็จะเปิดช่วงเด้งให้นิดนึงนะครับถ้าไม่เปิดช่วงเด้งให้รถเขาจะ แหนบบนกับแหนบล่างชิดกันเลยเนี่ยเวลาวิ่งรถเบาๆรถเปล่าๆเนี่ยจะแข็งนะครับซึ่งตอนแรกแหนบเข้ามาเนี่ยชิดกันเลยนะครับชิดกันแต่ตอนนี้เราเหลือช่วงเด้งให้แล้วนะครับไม่ชิดกันแล้วนะครับ โอเคขอบคุณลูกค้ามากๆครับ ส่งงานครับ20 มิลข้างละ3แผ่นนะฮะโช้ค1คู่เหล็กรัดแหนบ1คู่นะครับใน ช่วงเด้งช่วงห่างก็ยังมีระยะห่างให้นะครับขับรถเบาก็จะไม่แข็งกระด้างสักเท่าไหร่นะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณมากๆเลยคันนี้เป็นนาวาร่าโฟวินครับนี่ฮะจะให้ดู โอ้โหหล่อเลยครับทรงนี้ครับ ขอบคุณมากครับเดินทางปลอดภัยนะครับ